สวัสดีครับพี่น้องบ้านน้องบัวครับผมมากับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับผม กะ มีพี่น้องหลายคนสอบถามว่าเป็นหยังเวลาเขาคลิปคือบอสวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับแบบนี้ พี่น้องว่าพี่น้องมักแบบใดครับผม กะแต่ก่อนบ้านน้องบัวเฮ็ดคลิปแรกๆบ้านน้องบัวถ้าสมมติมือหนึ่งบ่ว่างมือหนึ่งถือกล้องบ้านน้องบัวสิสวัสดีครับแบบนี้เนาะครับเนาะคือสวัสดีมือเดียวเนาะครับเนาะ กะมีคน คอมเมนต์มาบอกว่าการสวัสดีมือเดียว มันบ่ถือประเพณีของไทยเนาะครับเนาะ ในกรณีที่มือบ่าวหนองบัวบ่ว่างครับข้างหนึ่งถือกล้องแบบนี้เนาะครับเนาะแล้วก็ใส่การสวัสดีแบบนี้มีคนว่ามันบ่ถูกต้อง ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นการสวัสดีเฉพาะ ใส่คำพูดไปเนาะครับเนาะในกรณีที่มือผมบ่ว่างในกรณีที่ผมตั้งกล้อง เข้าคลิปผมสวัสดีสองมือตลอดเนาะครับเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเคลียร์แบบนี้เนาะครับพี่น้องมักแบบใดอยากให้สวัสดีมือเดียวหรือ บ่ให้ยกมือกะคอมเมนต์มาบอกอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ผมกะจักสิเฮ็ดตามผู้ใดบางคนก็บอกถูกแบบนี้ถูกแล้วบางคนก็บอกบ่ถูก บางบอกกะ เฮ็ดนำบ่ถือกันพี่น้องคอมเมนต์มาบอกแหน่ก็แล้วกันครับกะมื้อนี้ออกมาหน้าอีกแล้วครับบรรยากาศฝนตกลิ้นยามมื้อเช้า กะอากาศครึมๆฝนลิ้นครับ มีคนคอมเมนต์บอกว่าบ้านน้องบัวดำหน้าบ่เก่งสู่คุณยายบ่ได้ว่าซั่นว่า ถามสุดผมก่อนเด้อครับมื้อนี้ โอ้เต็มยศเด้อครับมื้อนี้เด้อสิบอกให้เด้อพุ่นน่ะเกือบแดงอ่องตองครับ เต็มยศเด้อครับนี่ ขอบคุณชุดมะหอมจากพี่ไพลินจากจังหวัดแพร่นะครับเนาะ จากเมืองแปรพี่น้องส่งมาให้ได้ใส่มื้อนี้แหละครับเต็มยศครับทั้งกางเกงทั้งเสื้อครับ พาเข้ามาเคียนแอววันซอซอสิไปหาเสียงครับพี่น้อง คัก มื้อนี้ ต้องเอาชนะคุณยายให้ได้ครับ แต่งสุดมาอย่างเต็มยศครับ คิดว่าสุดน่าสิพาสิเฮ็ดให้ ดำหน้าเก่งกว่าเก่าครับพี่น้องก็เลยใส่มาเต็มยศครับพี่น้อง
ดีกันไป
สวัสดีจ้า
มันยูทูบเบอร์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหลัง
ไอพี่น้อง
ไอพี่น้อง
พี่น้องกับดำหน้าอยู่ไกลไอพี่น้อง
พี่น้องนำหน้าอยู่ไกล สวัสดีจ้าพี่น้อง เด้อมาดำหน้าซอย
ดำหน้าแข่งฝนพี่น้องฝนตกลิ้น
เอิ นพี่น้อง FC มาดำหน้าเชียงฝนฝนตกห้ำ เอ้ยจะมันตกได้ตกดีฝนก็ได้ นะ
ใส่สุดชาวนามาดำแข่งครับคุณยายด้วยนี่
สุดเบ้าน้องบัวทุกคน
เป็นไง เต็มยศวะ
สุดหมอห้อม
หามาเขียนเดี๋ยววันผู้เทียนไปหาเสียงครับ ผู้ลงคนกับว่าทีก็นี่ จักเหลือแต่ทางเลย
ดินทรายมันย้อนเลยท่านเขาเจ้าออก
ผู้ลงคนก็ว่าคือดำห้างผู้ลงคนก็ว่าคือดำที
มันคือกันละหน้าแต่ละหมอง มันขี้ดินทรายมันบ่ค่อยงาม อันนี้มันขี้ดินเหนียว มันงามอยู่มันหอดงามโพดพุ่น แต่เบิ่งย่ำมันนั่นเสียงมันสิล่มย่ำมันได้ขึ้น อันนี้ยังมันดำมัน ที่อยู่พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นห้าง มันให้ซักกระจมให้อยู่ว่าเฮ็ดที่ แต่ขนาดว่าเฮ็ดห้างเลยดิ โอ้ ใส่สุดหมอหอมมาดำหน้า
ใส่สุดกลัววะ
สุดโกง ใส่สุดเหยียบขี้ตม
ตกทุกมือ
โอ้ปลากระมืดบ่อยากวะนะ
ใส่สุดเหนียวคือส่งดำเร็วกว่าเก่า มันเป็นน้ำสุดว้า
จำ
หัวหล่อไปแล้ว
มันวนไปหักข้อกาไปหม้อมัน คอมเมนต์เพิ่นว่าอยู่ห้างคนเพิ่นก็ว่า คือดำเนื่อง อัน ต้นเขาบ่ซื้อเพิ่นว่า
เป็นยังคือดำเนื่อง
มันก็เป็นนั่นธรรมเนียมมันเนาะมัน เฮาดำลงไปคันมันซื้อมัน ยามมันก็ขึ้นคือเก่า
เดี๋ยวมันติดมันก็ตรงคือเราเนาะ
มันว่าดำบ่หน้าบ่ตรง คันน้ำบ่ท่วมมันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าคันน้ำมา พยายามให้มันตรง น้ำท่วมมัน อันนี้น้ำบ่ท่วมบ่เป็นหยังดอก
กล้าจีบง่ายเลย
กาก็งามงาม แหล่ปื้อปื้ออยู่ ลูกเจ้าไห้เจ้าหน้า เฮ็ดอิหยังจังสิบ่มุมเฮ็ดนา ค้าขายก็เฮ็ดบ่ค้าขายนำเพิ่นบ่เป็น
เอาก็ขายลอตเตอรี่เนี่ย
ขายลอตเตอรี่ เขาเคยค้าปลาทูย้อนบ่ แค่ก็บ่เฮ็ดขึ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาหลายก็ย้านขายบ่ขาด ข้าวมาหลายก็ได้อยู่ขายเลขขายลอตเตอรี่ก็ได้ แต่ว่า เขาบ่ทันได้กล้าเอามาหลาย
มื้อนี้วันที่หยังจิ
ใช่ อิหยัง
วันที่หยังมื้อนี้
13
มื้อนี้วันที่13
ที่เลขบัญชีเด้อ
จะเลขตัวอะไรอีก
8
ฮะ
318
318นอนหน้าฝันได้เลขบ่ ฟังกันเด้อพี่น้องไปตักฝันได้318 318มาเจ้
ฝันว่าจังไดจังค่อยว่า318
โอ้ก็ฝันว่าได้เลขกันแล้ว
ไม่สักมานอนหน้าฝันได้เลขเด้อพี่น้องฟังเอาเด้อ
ซื้อน้ำพญาศักดิ์เด้อ
เดี๋ยวไปซื้อแล้ว
18เด้อพี่น้องเอ้ย
อิหยังกันนะ
318
คิว
มันบ่คิว <laughs> เดี๋ยวซื้อเดินบ่คิวกันนะ
ซื้อบ่ถือกน้ำดาฮอดเฮือนคือเพิ่นว่า <laughs> ซื้อถือกก็โอ้ยคือแม่นแต่
ซื้อก็ซื้อน้อย
ซื้อก็ซื้อน้อยๆว่าซั่นไม่ซักฝันมานอนหน้าครับฝันได้318พี่น้อง
แต่ว่าเราเคยฝันคิวอยู่เด้ มันว่าก็ได้
มัน ตะปูให้ตะปูหน้าให้เลขไม่ซักติ
นอนหน้าฝันดี ตัวได้ขี้สร้างตั้งห่มขึ้นพญา จะลืมเจ้าหน้า ขี่ควายค่อนกา ไผว่าเมืองหนองบัวแล้ง อยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง
<laughs> พี่พอว่าอย่าง
น้ำท่วมนา น้ำท่วมนา ปลาพากันบืนขึ้นโคก มันสิแล้งได้จั่งใด
บูยพญาพญาพญาผู้เฒ่า
<laughs> ไผว่าเมืองหนองบัวแล้ง อยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง
เออ
น้ำท่วมนา
น้ำท่วมหน้าปลาขึ้นเล่า
ฝูงปูปลา
ตี
พากันบืนขึ้นโคก มันสิแล้งได้จั่งใด
เบ้า พญาพญา ดำซากหมูเพิ่นดำปิดทางเบิดแล้วพี่น้อง คุณยายคือเฮ็ดจังซี่
ตั้งสิดำอัดยังให้ออกได้
ดำอัดจังไดนี่แหล้วแนวพ่อเฒ่ากับลูกเขยได้สั่งกันก็ญ้อนลูกเขยดำนาเร็วกว่าพ่อเฒ่าดำลัด
บ่มีหม้อง บ่บัดนี้ดำอัดแล้วบ่มีหม้องออกเด้บัดนี้
พ่อเฒ่าก็ ยืนไห้งากๆกลางงานนาน่ะลูกเขยดำอัดทางไว้ เอาลงเม็ดใหญ่ก็แล้วบัดนี้ฝน
คนอีสานก็ จะได้เศร้าสิ
พักกินข้าวเที่ยงจ้า
เขาแล้ว ออกมาคันสีดำ ออกมาค่ะนั่น
เพราะว่าอย่างไรดำมันเบิด
เอาไว้หันละก้า
ตกแห้งลงเม็ดใหญ่แล้วครับบัดนี้ พอดีบ่ายโมงแล้วพอดีกินข้าวพอดีแล้ว
ตกแล้ว ทั้งหิวเขาพอดี มองหันพ่อลิ้นลิ้นค่อยๆเดี๋ยวนี้ลิ้นแห้งแล้วมัน
เม็ดใหญ่แล้วพี่น้องเม็ดหนาแล้ว โอ้ยอากาศ
เศร้าไปเศร้ามา
เครื่องหน้าแล้วครับ
สู่ฟ้าสู่ฝน
นี่ซักได้เปรียบมู่เพื่อซักใช้ชุดกันฝน
อ๋อคือว่าใส่มาก อยากซิมมาดู แต่ว่าประเดี๋ยว
ข้าวเที่ยงครับ
หอยเลย
อายทวนๆพี่น้อง แกงปลาคอใส่ปีกล้วยครับฝีมือคุณยายครับตำบักหุ่งครับพี่น้อง สุกแล้วบ่ ชิมเลยไป
ซิมมึงดูว่ามันสิทุกแล้วน่ะ เพราะว่าปีสิท่านไหนนั่นปานไหนเนาะ มันสิปาดง่าย
โอ้ยปาดแล้วลงทงจาง เฮ็ดโจโลอยู่เว้ย
ประหยัดหน่อย
แกงปลาคอใส่ปีกล้วย ครับพี่น้องกับตำบักหุ่งครับกับข้าวเที่ยง
ใส่ประหยัดสองตอน
ยาอีหยังเราใส่
นี่ ฝนกระลิ่นแช่งแสะแช่งแสะอยู่ครับ
ไปมันต้อง
มันเศร้าอยู่ งำหน้าแกงฝน
โอ้คือปาดมันจะได้กินได้แค่ไหนสาดคือบ่กูไว้เนี่ยบ่ยันเยี่ยม
กูเรื่องแล้ว
บ่ยันตะปูขี่ยังขี่ใส่ขี่กับแก่กับเจอ
กินข้าวแล้วก็มาต่อรอบบ่ายครับพี่น้องไถนาครับบัดนี้ ถอนขั้นก่อนบอก
ไถ
ฮะ
บ่ว่าบัดสิแล้ววันนี้ไถทับห้อง มันไถเปิด หมดก่อนมันไถเปิดบัดนี้ก็ไถทับห้องบัด ไถคนมันไถทับห้อง ที่แรกไถเปิด
เปิดร่องกลาง บ่
เปิดน้ำขอบให้มันแล้วอยู่กลาง บัดนี้สิไถกลางให้มันแล้วอยู่ขอบ
อ๋อ
เขาเอิ้นทับห้องอันนี้ไถ
ทับห้อง อันแรกคือเปิดห้องบ่
ทับห้อง อิหยัง
อันแรกเปิดห้อง
อ๋อแล้วแต่ให้หน้าโน่นบ่โน่นดอกถ้ามันโน่นกลางก็ไถเปิดกลางเปิดข้างให้มันแล้วกลางให้มันบ่เป็นโน่นอยู่กลาง ไถแต่ทับห้องทับห้องมันสิเป็นโน่นอยู่กลางเนี่ยไถหลายปี ไถ สุดท้ายมันเลยจั่งซ้อนคันเลี้ยวมันก็สิเลี้ยวมันก็ซ้อนคันหมด น้ำมันเลยนี่ สิแหกให้มันแหกบ่เป็น
ฮะ
สิแหกให้ แหกจักสองรอบสามรอบมันจั่งไถ บ่แหกบ่เป็น
คนหัวใจสูงบ่ให้ผมใส่เสื้อคนหัวใจสูง หน้าดินเหนียวพี่น้อง เราไปซักแหกให้ก่อนครับ หน้าดินเหนียวเหนียวขนาด
นี่หม่องมันเมีย
ฮะ
ไถนามันเมียหม่องนี้ละหลายกว่าหมู่
ซ่อนขั้นอยู่แต่
ตอนขั้นน่ะไถนามันงานก็บ่เมียเท่านี้
นี่บ่ถึงไงก็ยังซักแค่ครับ ซ่อนขั้นพี่น้อง น่าดินเหนียว ต้นไผ่อะครับ ขาดหน้ากับบ่แล้วพี่น้องให้พญซักเฮ็ดแล้วครับมังบัวสิเข้าบ้านค่ำมืดแล้วพี่น้อง เหลือบ่หลายแล้วครับเกือบแล้วแล้วครับ พญซักนอนหน้าครับ โอ้เหลียวบ่เห็นหน้าแล้วพี่น้อง ค่ำมืดแล้วครับ ตั้งบัวเข้าบ้าน ให้ซักขาดหน้าต่อเหลือบ่หลายแล้วครับ ใกล้สิแล้วแล้ว มืดพี่น้องมืดมืด ประมาณนี้ครับมื้อนี้ ดำหน้าแล้วก็ขาดหน้าพี่น้องพาน้องบัวก็สิเข้าบ้านแล้วครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะ ตอนนี้บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง แอบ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  คำแรงครับคำแรง ฟังเสียงเขียดพี่น้อง นี่ซักนอนหน้าผู้เดียวนอนป่าผู้เดียว คนเข้าบ้านไปแล้ว พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ แอบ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 เขียดจะนะ น้องยามฟ้ากองหวนหวน เขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน